สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับก๊อบแก๊บจัดให้ วันนี้เรามีเมนูมาฝากอีกแล้ว เป็นเมนูคล้ายๆกับแกล้มนะครับ เป็นอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ นี่เป็นกุ้งนะครับ กุ้งตัวก็ ค่อนข้างที่จะ โตอยู่ สดๆนะครับ ซื้อมาจาก มหาชัย เดี๋ยวเราจะไปคั่วกุ้งกัน อันนี้กับแกล้มก็ได้นะครับกับข้าวก็ได้ แต่ส่วนมากจะเป็นกับแกล้มนะครับ กับแกล้มง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเรามาล้างกุ้งกันก่อน ขออนุญาตล้างกุ้งก่อนเนาะ ล้างสะอาดแล้วค่อยเจอกัน กุ้งเราล้างเรียบร้อย โลหนึ่งครับ กินกันจุๆไปเลยวันนี้ อย่ารอช้าครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเมนูเดิมเรานี่แหละ คั่วทำง่ายๆครับ อ่ะ นี่ก็ จริงอันนี้เราทำกินบ่อยมาก จัดว่าเป็นเมนูที่บ่อย มากอีกเมนูหนึ่งนะครับ ไม่มีอะไรมากครับ คั่วเกลือ ครับ ใครที่เคยดูคลิปเก่าๆไปแล้วนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ เรื่องกุ้งเนี่ย นี่ครับ ใส่กุ้งไปเลย ตามด้วยเกลือครับ อย่าใส่เยอะเค็ม แล้วเราก็มี วิญญาณใบมะกรูด แต่คลิปเราเนี่ย ถ้าไม่มีอะไรเก่าๆเนี่ย ถ้าไม่มีอะไรเหลือๆเนี่ย ไม่ใช่คลิปเราครับ วันนี้ก็คั่วไปเรื่อยๆครับ กุ้งเนี่ยก็สุกง่ายอยู่แล้วครับ ปิดไว้ สักครู่ ฝากระทะไปไหนไม่รู้หาไม่เจอ เอาฝานี้แหละ อันนี้ถือว่าเป็นเมนูที่ง่ายๆนะครับ ไปลองทำกินดู ในวงกับแกล้มนี่เหมาะมากเลยครับ ทำง่ายๆ จิ้มกับน้ำจิ้มง่ายๆ กินกับข้าวก็ได้ กิน กับ เหล้าก็ดี นี่ครับ แป๊บเดียว กุ้ง ใกล้สุกแล้ว เอาละครับแค่นี้ถือว่าใช้ได้แล้ว นะครับ อย่าไปทำนาน เราใช้เวลาทำจริงอยู่ประมาณ คั่วจริงๆอยู่ประมาณห้านาที คั่วไม่นาน คั่วให้น้ำแห้งอีกนิดนึงเดี๋ยวเราก็ จะใส่จานได้เลย นะครับ คั่วไปก็ เริ่มแห้ง คั่วแห้ง ก็ดีนะครับ หรือถ้าใจร้อนก็ไม่ต้องแห้งก็ได้นะครับกินได้สุกแล้วแหละแต่นี้อยากแบบแห้งๆสักหน่อย พอแล้วครับแค่นี้แหละ เสร็จเรียบร้อยกุ้งเราก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ นี่เลยเดี๋ยวเราไปทำน้ำจิ้มกันต่อดีกว่า นะครับทำน้ำจิ้มกัน พริกสดครึ่งสวน เตรียมครับ รากผักชี บอกครึ่งสวนไม่ใช่อะไรหรอก สวนมีอยู่แค่นี้ ใส่เกลือนิดหน่อยได้ตำง่ายๆ ตำครับ น้ำปลาครับ ใส่เข้าไป อยากเค็มขนาดไหนก็ใส่ <laughs> นี่ครับ น้ำเปล่าด้วย อ๋อ ใส่เยอะไปแล้วนะ ยัดชิมมันก่อน เป็นได้ที่ น้ำตาลครับ ไป ก็ได้ มะนาว มะนาวไร้เมล็ด จากสวนพ่อใหญ่โท อันนี้เปรี้ยวทั้งตำบลเลยนะครับ ก็ใส่ สักลูกหนึ่งนี้ บอกได้เลยว่าสุด เปรี้ยวมาก มะนาวพันธุ์อะไรไม่รู้แต่ว่าไม่มีเม็ด บ้านปลูกเอง สิ่งที่ขาดไม่ได้ ใส่สัก ใส่สักหน่อยผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลายจริงๆมันแซ่บอยู่แล้วเราก็เลยใส่น้อยๆพอ เดี๋ยวหัวล้าน ซีด ท้ายท้ายสุดครับ ต้นหอมผักชีใส่เข้าไป แค่นี้แหละครับ น้ำจิ้มก็ไม่ได้แยกไม่ได้เย็นอะไร แค่นี้ก็พร้อมจิ้มแล้วครับ นี่ครับ นี่เลยน้ำจิ้มเรา อย่างแซ่บ ปะ ไปหากินกัน นานแล้วเนี่ย นี่ครับ ก็เสร็จสับแล้วก็มัดรวมกันแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แต่วันนี้ เราไม่ได้มีแค่กุ้งครับ เรามีหมึกด้วย แต่หมึกคงไม่คงไม่ต้องถ่ายให้ดูหรอกเนาะ ถ่ายแค่นี้ก็พอละ เดี๋ยวเรามากินกันดีกว่า เกือบลืม ถ้าดูแล้วชอบใจยังไงก็อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจเราด้วยนะ ยังไงช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ ขอให้ ปลอดภัยจากโรค กันทุกคนนะ สำหรับใครที่ติดไปแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ หายไวๆนะจ๊ะ ไปละ บ๊ายบาย